จะได้ไต่เด้า
สวัสดีครับมาพบกับรายการ BBM Channel ครับวันนี้นะครับ เราจะมาประกอบตัวของเฟรมรถของ ดรีมซูปเปอร์คัพ นะครับ วันนี้ครับเริ่มต้นด้วยนะครับวันนี้เราจะประกอบชุดตัวของหน้ากากครับวันนี้ ตัวนี้นะครับเราประกอบของสายเรือนไมล์ก่อนนะครับ เข้าไปในที่เรือนไมล์นะครับ
เขาอยู่ไหนนะ
เข้าไปครับ แล้วก็ ดึงไอตัวของแจ็คสายไฟ พวกไฟหน้าไฟเลี้ยวครับ
บ่ต่างขนาดนี้เลย
ออกมาครับไม่ให้มันอยู่ข้างในครับ แล้วเราก็
เรื่องง่าย
ประกบ ของไอตัวของ หน้ากากครับ ชุดบนชุดล่างนะครับ เข้าตัวล็อกมันนะครับ มันจะมีตัวน็อตครับ ให้ตรงกับรู น็อต ของชุดหน้ากากตัวบนนะครับ แล้วเราก็ คาบตัวของชุดด้านล่างครับ ของตัวหน้ากากนะครับ หน้ากากของดรีมซูปเปอร์คัพนะครับ ให้ตัวล็อกมันเข้าที่นะครับ นี่นะครับ มันจะมีน็อตครับให้มันตรงกันครับมันตรงครับ
มาตัว ออกมา
อันนี้เราจัด
แม่ง
ตำแหน่งให้ตรงครับ แล้วเราก็ น็อตนะครับน็อตของไอ้ตัวของ หน้ากากตัวบนนะครับ เข้ากับตัว ด้านข้างคอนะครับนี่ครับข้างซ้ายและขวานะครับ
น็อตต้องเป็นร้อยอ่ะ
นี่นะครับน็อตครับตำแหน่งน็อตมันนะครับ
ร้อยก็ PPX
เป็นน็อตตัวแฉกนะครับ
ไม่ได้ถ่าย
แล้วเราก็มานี่นะครับ ชุดด้านล่างนะครับ มีตัวน็อตที่จะยึดตัวหน้ากากครับ
ไอ้นี่ห้าฟองน้ำมายัดตรงนี้บ้างวะ
ด้านในนะครับ
นี่มันอะไรไฟแล้ววะไฟ ไม่ต้องใส่เส้น
แล้วเราก็มาจัดสายพวกสายไฟต่างๆครับ แล้วก็มาไล่น็อตนะครับ ไล่ขันน็อตครับตรงตำแหน่งครับของชุดหน้ากากนะครับ แล้วเราก็ ประกอบไฟเลี้ยวนะครับของ ตัวของดรีมซูปเปอร์คัพครับ โดยมันจะมีแจ็คเสียบนะครับ ให้เสียบตำแหน่งแจ็คของไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวขวานะครับ
ผิดวะ ผิดง่าย
แต่นี้เราหยิบผิดข้างนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนครับ อันนี้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นทางด้านขวานะครับ แจ็คเข้าไปครับ แล้วเราก็
ช่างโต้ยหรือช่างโต้ย
คลองครับ ให้มันอยู่เข้าล็อกมันนะครับ มันจะมีน็อตตัวด้านในนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ของน็อตไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ครับตำแหน่งนี้นะครับ
ไม่เยอะแยะไปหมด
ให้เราขัน น็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ น็อตด้านข้างครับตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับ
โอ้ ใครจะเตะนะมึงเชื่อป่าวว่าใครจะเตะ
แล้วก็จะมีน็อตยึดตัว
ตัวเองไงกูเอง
ของ ชุดหน้ากากล่างครับด้านล่างครับ ใส่ครบนะครับ ตรงตำแหน่งรูมันนะครับ
ต้องทำอะไรเยอะแยะ
ตัวนี้มันจะมี2ตัวนะครับ
สองตัวพอแล้ว
แล้วเราก็มาใส่ด้านข้างแฮนด์นะครับ ตัวของ น็อตยึดครับของไฟเลี้ยวนะครับ ใส่เข้าไปครับตอนนี้ครับ แล้วก็มาทางด้านซ้ายนะครับตอนนี้ครับเรามีสวิตช์ครับ
รอ
ก็คือ ไอตัวของสวิตช์เปิดปิดไฟสูงต่ำนะครับตอนนี้ครับเราเข้าตัวของ ประกับ ของตัวสวิตช์นะครับแล้วก็ดัน ให้เข้าล็อกมันนะครับติดกับตัวของ เฟรมหน้ากากนะครับ นี่ครับดันให้เข้าเสมอขอบมันนะครับ แล้วเราก็มาไล่ใส่ ตัวของไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ตำแหน่งน็อตมันจะเหมือนด้านขวานะครับ
เอาพอได้แบบนี้เลย
มันจะมีน็อตตัวใน1 ตัวนะครับแล้วก็มี
ไม่เงย ร้อนกว่านี้
น็อต ตัวด้านนอกครับ1ตัวนะครับเป็นน็อต แฉกนะครับ เข้าไปครับ นี่ครับน็อต ก็ไล่ขันแน่นๆนะครับ แล้วก็มีน็อตอีก2ตัวครับที่ยึดตัวหน้ากากด้าน ล่างนะครับ ตัวนี้ก็ใส่แน่นนะครับ
เออมันก็ดีซุปเปอร์คัพนี่หว่าเนี่ย
น็อตของดรีมซูเปอร์คัพนะครับ
กูไปซื้ออะไรดีมาอะไรวะเนี่ย
ค่อนข้างจะมีจุดยึดที่เยอะนะครับ
มันก็ว่าเขามั่วซั่วหมด
หลายตัวนะครับต้องใส่ครบถ้าใส่ไม่ครบนะครับมันก็จะเกิดอาการทำให้ตัวของหน้ากาก
ก็จะเรียกกูมันดีซุปเปอร์คัพหรือเปล่า
เนี่ยมันสั่น
ทำเป็นไม่รอบเลยเอง
ได้ครับแล้วก็มีเสียงดังครับ แล้วเราก็มาใส่ไฟหน้าครับมีน็อตทางด้าน ขวาครับแล้วก็ด้านซ้ายครับตัวนี้ครับน็อต2ตัวครับแล้วก็น็อตตัวด้านล่างคือน็อตตัวตั้งระดับไฟครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับเรามาใส่ตัวของเฟรมด้านข้างกันนะครับ มีซ้ายขวาครับ มีครับ ใส่เหมือนกันครับให้เราเริ่มต้นใส่ทางด้านขวาก่อนแล้วก็มาใส่ทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ให้ตัวของรูน็อตนะครับ
อ๋อในนี้มันไม่มีรุ่นนี้ไม่มีเรือประกบ
อยู่ด้านบนของตัว บูทใส่น็อตนะครับตัวนี้นะครับ
นี่น็อตมันมีแค่นี้
มันจะ เข้าพอดีมันนะครับให้ตรงรูน็อตนะครับมันจะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับ มีตัวบนแล้วมีตัวด้านข้างครับแล้วก็มีตัว ที่ ยึดติดกับตัวของวงลมนะครับตัวนี้ครับเราใส่ขัดให้แน่นนะครับ นี่ครับตัวบนครับ แล้วก็ขันเข้าไปครับ
รถมันแรงแช่งมา
แล้วก็มาประกอบตัวของบังลมครับ บังลมทางด้านซ้ายนะครับตัวนี้นะครับมันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับด้านข้างนะครับ ใส่ให้แน่นครับแล้วก็ ดันให้ ตัวน็อตแน่น น็อตแน่น ครับ ก็มาทางด้านขวาครับเหมือนกันครับใส่ให้ตรงตำแหน่งล็อกมันครับรูจะตรงนะครับ ตัวน็อตนะครับ แล้วก็ดันครับให้มันเข้าไปครับ
ถึงแล้วมั้งแตก
เข้าตัวล็อกพอดีครับมันจะสนิทกันนะครับ มันจะไม่เพเยอะครับ ถ้าเราใส่พอดีนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ตัวของ ตัวฝาครอบตกคานกลางนะครับ แล้วก็ใส่น็อตด้านในครับจะมีน็อต2ตัวนะครับให้เรา ขันเข้าไปเลยครับ ขันก่อนครับแล้วก็มีฝาปิดนะครับปิดทับน็อตอีกทีนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ ใส่ให้ลงตำแหน่งครับตรง ตัวเขี้ยวล็อกมันนะครับ แล้วก็ใส่น็อตครับ
สลีดอนมา
นะ ที่ไหน
ไอ้เจ็บตาไหมมีแวววะ
ผมอะ
อืมมันชินแล้ว
ตัวนี้ต้องพยายามไล่
ไม่เจ็บหรอกแต่หน้ากาก
ให้มันลงครับตัวคลิปล็อกมันนะครับ
พี่เปิดไม่ลองใส่ดูโอ้โหเรียบร้อยเลย
แล้วก็ ไล่ขันน็อตเฟรมต่างๆให้แน่นนะครับ แล้วก็มาชิ้นหน้านะครับ
ตามันก็เจ็บเจ็บเจ็บตรงสะเก็ดนั่นแหละตรงสะเก็ดมันนั่นแหละ
ชิ้นตรงบังลมนะครับตัวนี้ครับ
อ๋อ ต้องเคาะ
เวลาท้อเข้าตีนมั้งครับ
แล้วก็เล็ง
เอาซอกตีนเนี่ย
ตัวของ
ที่ร้อยตัวไล่มันไม่ไป
คลิปล็อกมันครับให้เข้าตำแหน่งครับ
ก็นั่ง
แล้วก็จะมีน็อต1ตัวนะครับ
เข้าตา
ให้เรายึดครับ ด้านหน้าครับตัวนี้นะครับแล้วก็ไล่ใส่ให้แน่นครับ ก็เสร็จการประกอบเฟรมของ ดรีมซูปเปอร์คัพ แล้วครับ